สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาดูโรงเรือนนะครับปลูก ต้นวานิลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับโรงเรือนปลูกวานิลานะครับ นี่เลยนะครับ โรงเรือนตัวนี้มีทั้งหมดสี่โรงนะครับให้ดูก่อนนู่นโรงที่หนึ่งนะครับ โรงที่สอง โรงที่สามโรงที่สี่นะครับ ก่อนจะเข้ารายละเอียดนะครับของโรงเรือนนะครับให้ดู โรงเรือนนะครับมีความกว้างที่ หนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ล็อกห้าล็อกล็อกละหกเมตรนะครับเท่ากับตรงนี้สามสิบเมตรนะครับ สามสิบเมตรฝั่งนี้ก็เท่ากันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าฝั่งนี้ยาวกว่านะครับ ฝั่งนี้ประมาณอ่าสามสิบหกเมตรนะครับหก หก สามสิบหกนะครับ ฝั่งนี้ยาวกว่า ข้างในนะครับก็จะ เริ่มจากพื้นก่อนนะครับ ก็ปูด้วย อ่า นี่นะครับ แผ่น อ่าคล้ายๆกับไอ้สแลนนะครับเนี่ยแล้วก็เอาหิน หินกรวดขนาดเล็กนะครับโรยเป็นพื้นทางเดินนะครับ เว้นว่างระยะตรงเสาไว้ตามรูปนี้นะครับ เสาเนี่ยใช้สูงประมาณสี่เมตรนะครับนี่เสาที่เห็นนะครับ เสาสี่เมตรนะครับความสูง หน้ามันนะครับก็ประมาณหน้าห้านะครับนี่ เสาที่เห็นนะครับ สูงสี่เมตร ส่วนต้นซอยลงไปเนี่ยก็จะเป็น เสาแปดเหลี่ยมนะครับ เสาเสาแปดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยม ก็ จำนวนเสานะครับข้างหน้าเนี่ยเขาปลูกระยะสองคูณสองเมตรนะครับ ฝั่งเนี้ยก็ห่างกันเนี่ยสองเมตรนะครับฝั่งนั้นสองเมตรนะครับ มันก็จะได้ประมาณดังรูปนี้เลยนะครับนี่ ระยะของที่ให้มันเลื้อยขึ้นนะครับ ให้เราปลูกก็ให้มันเลื้อยขึ้นนะครับ เสาเนี่ยก็คูณเอานะครับกี่ต้นด้านหน้าเนี่ยประมาณนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฝั่งนี้หกต้นนะครับฝั่งนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เจ็ดต้นนะครับฝั่งนี้นะครับเจ็ด หกเป็นเท่าไหร่ครับ คูณเอานะครับเจ็ด หกเป็นเท่าไหร่ ตรงนี้ผมมาทำชุดแบ่งโซนนะครับรดน้ำ กำลังติดตั้งนะครับช่างกับรถแมคโครกำลังติดนะครับท่อเมนที่เดินมานะครับเป็นท่อสี่นิ้วนะครับท่อเมนสี่นิ้ว แหล่งน้ำนู่นแทงน้ำอยู่บน เนินเขาตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าระบบน้ำเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยเข้านะครับให้เดินดูข้างในก่อนนะครับให้เดินดูบรรยากาศรอบข้างก่อน นะครับเดี๋ยวเดินดูแล้วก่อน ความสูงนะครับตรงเสาเนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เนี่ยเสาเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ จริงๆเสามันประมาณสองเมตรนะครับลงดินน่าจะประมาณยี่สิบเซนไหมประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ทรงดังรูปนะครับ ข้างบนก็จะขึงสแลนตึงเลยนะครับเนี่ย เหล็กข้างบนก็เป็นเหล็ก อ่าแป๊บ แป๊บกลมนะครับ น่าจะขนาดสองนิ้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ เอาตรงเสาก่อนแล้วกันนะครับ นี่วางระยะสองเมตรคูณสองเมตร ก็วางได้ตรงมากเลยนะครับ ช่างครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนติดตั้งนะครับ ผมมาเดินระบบน้ำตรงโรงเรือนนี่เป็นช่างอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็แจ้งให้ทราบไว้ก่อน ผมเห็นเขาทำสวยนะครับ แล้วก็เป็นไอเดียดีครับ ก็เลยนำมาเสนอให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ เขาทำได้สวยดีนะครับ ความสูงก็ได้ระยะมาตรฐานเป๊ะนะครับ ทุกมุมทุกมิติ สามสิบคูณสามสิบหก เมตรนะครับ ทั้งหมด ด้านบนก็ดูเอานะครับ ไม่ได้ว่าถักเหล็กถี่มากนะครับ ข้างบนก็เป็นสแลนนะครับ ขึงตรงหมดเลย เหล็กก็ห่างอยู่นะครับเนี่ยห่างอยู่นะครับ ที่ทำนะครับ ก็แค่เชื่อมชนหัวเสาแต่ละอันนะครับ รัดคอเสาไว้นะครับ ดูด้านบนนะครับ ส่วนร่องข้างในนี้ก็ประมาณนะครับห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซน ห้าสิบหกสิบเซนยาวไปเลยนะครับ ก็มีตะข่ายล้อมรอบนะครับ อย่างนี้นะครับ กันไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็ก เหล็กเส้นนะครับ ตอกลงไปแล้วก็เป็นในตะข่ายพลาสติกรูนะครับ ตะข่ายพลาสติกรูนะครับ ก็ขึงด้วยลวดข้างบนนะครับเนี่ยลวด ก็จะเดินรอบแล้วก็ cable tie รัดนะครับเนี่ย อืม ก็น่าจะไว้กันอะไรนะครับ กันสัตว์กันแมลงอะไรเข้ามาเขี่ยคุยเขี่ยไหม นะครับ ส่วนเสาเนี่ยก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ใยมะพร้าวนะครับ เป็นแผ่นๆมาก็มัดรอบเลยเอาลวดมัดนะครับนี่ เอาไว้ให้มันจับขึ้นนะครับ โรงวานิลานะครับ เคยเห็นออกทีวีอยู่นะครับ แต่ที่โรงเขาบอกว่าเขาขุดเขาปลูกวานิลาได้ โอ้ฝักหนึ่งสองสามร้อยบาท ผมก็ไม่ค่อยรู้นะมันเป็นยังไงนะครับ อืม ทีนี้มันเริ่มระบบน้ำนะครับ น้ำเนี่ยที่เขาใช้เป็น ท่อ ยี่สิบห้า มิลนะครับ ท่อ ยี่สิบห้า มิลเป็น P แอล ดี พี อี นะครับ ตรงปลายทางก็จะมีอุดอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวอุดปลายท่อของ ยี่สิบห้า มิลครับ เราก็พับหักเข้าอย่างนี้เลยนะครับนี่ หักเข้าอย่างเงี้ยทำง่ายๆนะครับ มือเดียวก็ทำได้เนี่ย แล้วก็สวมเข้ามา อันนี้คือการอุดนะครับนี่ จบแล้วนะครับนี่ การอุดปลายท่อน้ำหัวที่ใช้นะครับ เป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับนี่ ก็เจาะ on pipe เลยนะครับ ก็คือบนในท่อไปเลย ครับ เจาะบนท่อไปเลยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็น main สี่นิ้วนะครับ ผมใช้ main main สี่นิ้วผมลากไว้อยู่ นี่เลยนะครับ แถวก็อย่างที่เห็นนะครับ คูณไม่ได้เลยเดี๋ยวนับให้ดูนะครับสิบหกแถวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับ สิบหกแถวนะครับ แนวนี้ มูดูมุมไหนก็ได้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 ระยะหมดนะครับนี่ ได้ระยะนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกโรงเรือนหนึ่งครับ บรรยากาศดีนะครับ อยู่กลางหุบเขานะครับ ตรงนี้เขาใหญ่นะครับ ดูดิภูเขาหมดเลยนะครับ อยู่ในหุบเขา เจ้าเดียวเลยนะครับนี่ตรงนี้ เป็นส่วนตัวมากนะครับ ไพรเวทมาก นี่ก็โรงเรือนอีกโรงนะครับ นี่เป็นโรงแรกนะครับ น้ำมาจากแท้งน้ำตรงนู้นนะครับ แล้วผมก็ทำโซลาร์เซลล์สิบสองแผงอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เอาไว้สูบน้ำใส่แท้งนะครับ แล้วก็ อ่าต่อปั๊มสองแรงอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่าสูบลงมาจากบนเนินนู่นนะครับ ความสูงต่างกันก็เกือบสิบเมตรได้นะครับ ระยะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เข้าโรงอีกที่หนึ่งนะครับ เหมือนกันนะครับระยะมาตรฐานแบบเดียวกันนะครับโรงเรือน นะครับ นี่นะครับลอง ให้ดูเป็นไอเดียนะครับในการทำโรงเรือนครับ ให้ดูในการทำเป็นโรงไอเดียนะครับไอเดีย ให้ดูไอเดียคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับเผื่อ ใครอยากเห็นไอเดียในการทำนะ โอ้แมคโครผมใกล้มาถึงนู่นละ ตรงนี้นะครับ โอ้เนี่ยฝ่ายขายนั่งขายอยู่อย่างเดียวเลยครับ ตุ๊กตาหน้ารถนะครับเนี่ยคนนี้ ตรงนี้ก็ อ่าช่างครับก็เทพื้นนะครับ ผมจะวางชุดแบ่งโซนตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าคอนเซปต์เรื่องระบบน้ำให้ฟังนิดนึงนะครับ นี่ครับ ระบบน้ำนะครับนู่น จะเริ่มจากแทงตรงนู้นนะครับ แล้วก็ มีปั๊มอยู่ตรงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ตรงมานี่นะครับ แล้วก็วิ่งมานี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็ตีแบบ ปูนตรงเนี้ยนะครับ ปูน ช่างก็ อันนี้ น่าจะโค้งตามถนนเลยนะพี่ โค้งไปอย่างงี้ ใช่ก็เผื่อเผื่อถนนไว้นิดนึง
ตรงมุมเขาเขาบอกถามว่าเขาตีมโค้ง
อ่าโค้งโค้งดีกว่า จะได้ไม่ต้องใส่ข้องอตีโค้งมาอย่างนี้เลย ครับ ตรงนี้ก็ สวยนะผมดูเขาเดินเรียบร้อยดีนะครับ ข้างบนตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับนี่ เป็นเหล็กเป็นเหล็กนะครับเนี่ย เหมือนเขาสอดเข้าไปข้างในเสานะแล้วก็เอา cable tie รัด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 นะครับ เออดูเรียบร้อยดีนะครับ เขาบอกว่าน้ำไม่ค่อยได้ให้เยอะนะครับเน้นสร้างความชื้นอาจจะเปิดแค่ห้านาทีมั้งครับ อืมไม่ได้เปิดเยอะนะครับ ก็เลย เนี่ยครับ ไม่ได้ใช้ท่อใหญ่มากนะครับเพราะเปิดแป๊บเดียว เมนผมจะเป็นสี่นิ้วนะครับก็จะไปชุดแบ่งโซนตรงนู้นอีกชุดหนึ่งนะครับช่างกำลังเดินไปนะครับแล้วก็ชุดแบ่งโซนด้านหน้าโรงเรือนแบ่งโซนหน้าหน้าโรงเรือนไปนะครับ ไอเดียของเขานะครับก็ตรงเนี้ย อ่าก็จะปลูกต้นไม้ในแปลงนี้อีกนะครับ นะครับตรงนี้ เจ้าของสวนนี้น่าจะชื่อคุณนิกกี้นะครับคุณนิกกี้นะครับเป็นสวนของคุณนิกกี้นะครับ น่ารักมากนะครับเจ้าของสวนนะครับก็ เป็นกันเองมากนะครับ ตรงนี้ ปลูกต้นไม้ แล้วก็เป็นโรงเรือน แล้วก็ปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นโรงเรือนแล้วก็ปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นโรงเรือนแล้วก็ปลูกต้นไม้แล้วก็เป็นโรงเรือนนะครับก็จะไขว้กันมีทั้งหมดแปดโซนนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเสาก็จะมีเหมือนกันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต้นฝั่งนั้นเจ็ดต้นนะครับความสูงคือสี่เมตร ครับสี่เมตรกว่าๆนะครับ เห็นตามรูปเลยนะครับนี่ใครดูไปในเดียผมว่ามองภาพออกนะครับนี่ น่าจะมองภาพออกนะครับนี่ให้มุมมุมกว้างแล้วกันนะครับ อ่ามองภาพออกนะครับนี่ ก็คือเห็นเสา เห็นเหล็กที่วางอยู่บนหัวเสานะครับแล้วก็ถักไปทางนู้นนะครับถักไป นะครับแล้วก็มีเหล็กที่อยู่ระดับนี้ประมาณร้อยเมตรแปดสิบนะครับวางท่อน้ำด้านบนนะครับ แล้วก็ยิงลงไปเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนไปโดยใช้เหล็กกล่องอันนี้เหล็กกล่องน่าจะนิ้วหนึ่งนะครับนิ้วคุณนิ้วหรือเปล่าเนี่ย อันนี้หกหุนนะครับตัวนี้หกหุน หกหุน นะครับ ยิงลงไปยิงลงไปยิงลงไปเป็น เป็นบาร์ของมันครับแล้วก็มีเสาปูนเต็มเลยนะครับ เสาปูนเดี๋ยวพาไปดูเสานะครับ เสา เนี่ยครับเสาเศษเสาที่มันแตกมันพังไม่คนสวยหลงทางเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่เนี่ย นี่คือเสานะครับ นี่เสา เป็นเสาเก่านะครับเขาเอาเศษเสามาทำนะครับ ใช้เกิดประโยชน์ ตรงนี้ก็เป็นชุดแบ่งโซน ก็จะจบประมาณนี้นะครับมีคำถามอะไรเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูอีกครับก็รอดูติดตามตอนที่ผมทำเสร็จนะครับ ระบบน้ำ อ่าจะเป็นสายส่งสายสัญญาณไฟมาหรือจะเป็นลอล่านะครับเป็นคลื่นนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับตรงนี้เป็นเมนท่อเดียวนะครับเมนสี่นิ้วท่อเดียวเลย วิ่งมานะครับเมนท่อเดียวอันนี้เป็นด้านหลังนะครับโซนด้านหลังติดเชิงเขาถนนอยู่ด้านหน้านู้นครับถนนถนนด้านหน้าครับ อยู่ที่ปากช่องเขาใหญ่นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ปากช่องเขาใหญ่ ตอนบ่ายสามเดี๋ยวก็ปูนเข้ามาเทนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ อ่าน่าจะไม่ลืมพูดตรงไหนนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโรงเรือนนะครับก็พูดไปเกือบหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องเสา จำนวนเสานะครับแล้วก็ระยะการทำ รายละเอียดท่อน้ำนะครับถ้า สงสัยตรงไหนก็ทักมาถามเพิ่มเติมนะครับช่วงนี้ยังอยู่ที่นี่อยู่อีกนานอยู่นะครับน่าจะ สามสี่ วันนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย